รู้ไหมครับว่า Fujifilm ก็ทำกล้องส่องทางไกลด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมฮะให้คุณปอนแนะนำหน่อยครับว่าในงานนี้เองเนี่ยนะครับทาง Fujifilm เอากล้องส่องทางไกลหรือว่า binocular อะไรมาโชว์บ้างครับ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะ Fujifilm เรานำมาหลักๆ 4 รุ่นค่ะ ก็จะมีรุ่น TSX นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวกล้องส่องทางไกลที่มี stabilization ค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดภาพสั่นสะเทือนนะคะ ตัวนี้ก็ยังสามารถดูได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ
ครับผมแล้วก็เห็นเป็นสีเหลืองๆก็คืออันเนี้ยใช้งานในลักษณะของงาน marine ด้วย
ใช่ เห็นได้ชัดเลยค่ะ
นะครับ ครับผมฮะ
เนาะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัว Hyper Clarity ค่ะ ก็จะมองง่ายนะคะ ใช้งานง่ายค่ะตัวสุดท้ายค่ะ
เห็นตัวใหญ่ๆ
เป็นตัว Night Vision ค่ะ
ครับ
สามารถส่องตอนกลางคืนได้ค่ะ ส่วนใหญ่อันนี้จะไปใช้ในงานพวก military ซะส่วนใหญ่ค่ะ
เห็นอะไรบ้างครับตอนกลางคืน
ก็จริงๆ เห็นคนเห็นสัตว์สองคนสองสัตว์ได้หมดเลยค่ะใช
ครับผมนะฮะอันนี้ก็จะเป็นกล้องที่ทาง
่
Fujifilm เนี่ย พัฒนาขึ้นมานะครับเราปกติจะรู้จักว่า
ใช่ค่ะ
Fujifilm มีกล้องถ่ายภาพ
ใช่ค่ะ
แต่นอกจากกล้องถ่ายภาพก็จะมีพวก binocular แล้วก็ใช้งานในฝั่งไม่ว่าจะเป็นพลเรือนใช้งานในฝั่งของทางทะเล
ถูกต้องค่ะ
นะครับแล้วก็ในฝั่งของทางทหารด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับก็เป็น Fujifilm binocular ครับ
ใช่ค่ะ ฝากได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ